สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องKarmaTarotครับ เข้าสู่การทำนายดวงนะฮะประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม การทำนายนี้จะเป็น general reading นะครับ คือเป็นการทำนายทั่วไปนะครับ จะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกล็ดการทำบุญให้แก่ตัวท่านด้วยนะครับ เพื่อเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้กับท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ขอแนะนำ Product เพิ่มมานิดนึงนะครับ ของผมเองจะเป็นมูเปเปอร์นะครับ วอลเปเปอร์สายมูนะครับ ก็คือจะช่วยเสริมเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักให้กับท่านนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือจะดูจากตามฐานดวงของท่านเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็บอกในส่วนของเรื่องคอนเทนต์นี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเป็นการทำนายที่ไม่ได้ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านสะดวกแบบไหนสามารถเลือกฟังได้เลย หรือจะฟังทั้งสองอันก็ได้ ถ้าท่านทราบลัคนาของท่านเองนะครับผม เรามาฟังในส่วนของเรื่องคอนเทนต์ประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ขอโทษทีไม่ใช่พฤษภ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ โอเค ท่านไหนที่เกิดในช่วงนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะ Happy Birthday ไว้ด้วยเลยนะครับ สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะฮะ อ่ะ มาพิจิก ทำนายกันนะครับ พิจิกตั้งสมาธิหน่อย พิจิก พิจิก เดือนพฤศจิกายนเดือนเกิดคุณด้วย เป็นยังไงบ้าง อ่ะ Two of Wands Ace of Swords สองไม้เท้าแล้วก็แปดดาบนะครับ The Fool The Lover Nine of Swords นะฮะ เก้าดาบ Death Queen of Pentacles และสุดท้ายนะครับ Queen of Pentacles เด็กถือเหรียญแล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะฮะ อ่ะเรามา ทำนายกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก อ่าพิจิกช่วงนี้ Major Arcana มาสองใบเอ้ยขอโทษทีสามนะฮะ The Fool The Lover และก็ Death ซึ่งเป็นไพ่ประจำราศีคุณด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเอ้ยขอโทษทีผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ลัคนาราศีพิจิกนะฮะอืม ช่วงนี้นะ ต้นต้นเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย น้อยๆหน่อย น้อยนู่นน้อยนี่คิดเครียดนะครับปัญหาอะไรหลายๆอย่างประเดประดังนะครับเข้ามาหาตัวคุณนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่นะแหมพอผมเกริ่นอย่างนี้กลัวกันเลยใช่ไหม แต่ไอ้ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ กำลังแก้ไขปัญหาอยู่ มันจะจบภายในแค่ครึ่งเดือนแรกปักแรกแค่นั้นแหละครับ ปักหลังนะครับหลังวันที่สิบหก พฤศจิกายนไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้นสบายใจมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณนอยสิ่งที่คุณเครียดจะได้รับการแก้ไข จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือตัวคนเองก็ได้ครับดิ้นรนหาทาง หาวิถีทางในการแก้ไขปัญหาจนประสบความสำเร็จนะครับไม่ต้องนอยไม่ต้องกลัวไป แล้วก็ในส่วนของเรื่องงานเนี่ย บางท่านนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เติบโตนะครับในส่วนของเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางท่านอาจจะได้ติดต่องานนะครับหรือพัฒนาในส่วนของเรื่องสายงานการงานของคุณนะไปในทิศทางที่มันดีขึ้น อาจจะมีเรื่องให้รู้สึกนอยรู้สึกเครียดอยู่บ้างนะครับหรือว่าขนงานกลับมาทำแล้วช่วงนี้อาจจะนอนดึก อันนี้เทียบเคียงได้กับน้องๆที่ยังเรียนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเหมือนอาจารย์อาจจะโยนงานเข้ามาให้น้องๆทำ แล้วเหมือนต้องรีบเคลียร์ รีบพยายามจบโปรเจกต์อะไรบางอย่างให้เร็วที่สุดนะครับซึ่ง โอเคอยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้วคุณทำได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ให้ชาวลัคนาราศีพฤศจิก ต้องตัดสินใจ ในการทำอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกนะฮะ ส่งผลดีมากๆกับตัวคุณ อาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจ ธุรกรรม อะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นการลงทุนในส่วนของเรื่องทำ เอส เอ็ม อี นะครับ การค้าขายเล็กๆ เริ่มต้น ผมมองว่าดีทีเดียวสำหรับบางท่านนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีแพลนได้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว หรือไปติดต่องานนะครับ ก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็น work and travel ก็ได้นะครับ คือไปทำงานด้วย แต่ก็ได้เที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้พักผ่อนไปด้วยในตัวนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงนี้ใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกรรมธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไหนที่ต้องติดต่องานกับต่างชาติต่างภาษานะครับ ก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องให้แก้ไขคิดวิตกอะไรบ้างอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนอยไปนะครับ กับเรื่องที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายได้นะครับ หรือตัวคุณเองอย่างที่ผมบอกไปคุณเก่งอยู่แล้ว คุณหาทางเอาตัวรอดตัวเองได้อยู่แล้ว แต่เพียงแค่ตัวคุณเองมีสติในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีนะครับ ใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับ ความถี่ถ้วนของคุณที่มีอยู่ในตัวนะฮะ มันจะโอเคมากๆกับเรื่องการงานที่คุณเผชิญอยู่นะครับ ท่านไหนที่ตกงานอยู่นะครับ หางานใหม่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ ในส่วนของเรื่องถ้าใครกำลังหางานใหม่ หรืออยากจะเริ่มต้นงานใหม่ในช่วงนี้นะครับ ก็ลองดูนะ แล้วก็ท่านไหนที่บริษัทเป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าดีมากๆด้วยนะครับ ต่อมานะสำหรับน้องๆที่ยังเรียนอยู่ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องขยันนิดนึงนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยในส่วนของเรื่องการเรียนนะครับ อาจจะต้องแบบเออเสาะหาแสวงหาความรู้เสริมเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเอ่อรีบๆเคลียร์โปรเจกต์อะไรที่อาจารย์สั่งมา หรือว่าทำวิทยานิพนธ์ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าออกมาได้อย่างดีนะ ผมไม่มองว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้อย่างแรกเลย คุณใช้จ่ายไปในส่วนของเรื่องการท่องเที่ยว การพักผ่อน หรือแบบใช้แบบสำมะเลเทเมาเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าท่านไหนที่จัดสรรในส่วนของเรื่องการเงินของคุณได้ดี ผมก็ไม่มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่ยังมีในส่วนของเรื่องหนี้สินอยู่ ช้างหน้าไม่ถึงหลังอยู่ ช่วงนี้ manage เงิน จัดสรรเงินให้ดีๆนะครับ ท่านไหนที่ยังมีหนี้สินอยู่นะครับก็บางท่านอาจจะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สิน ให้มันจบ ได้บ้างนะครับอาจจะมีบัตรเครดิตหลายใบที่ยังเป็นหนี้อยู่ บางท่านอาจจะได้เคลียร์จบหนึ่งใบอะไรในช่วงนี้ก็ได้นะครับก็น่าถือผมมองว่าก็น่าจะมีทิศทางที่มันดีขึ้นกับเรื่องการเงินของคุณนะครับ ต่อมา เอ่อเป็นในส่วนของเรื่องเลขนำโชค นะครับ เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีเลขอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันนะพิจิกจะมีเลขอะไรบ้าง ในเรื่องเสี่ยงโชคของคุณนะครับ โอเคจดเลขกันเลยนะครับ เอ่อมีเลขศูนย์ นะครับ มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขสองนะครับ ศูนย์หก หนึ่ง สอง เด่นมากนะฮะที่เลขศูนย์กับเลขสอง เลขหก ศูนย์ สองแล้วก็หกนะครับ ถ้าท่านไหนที่อยากจะลองเสี่ยงโชคดูลองดูนะ ถ้าท่านไหนที่ไปงานขาวดำนะครับ อาจจะมีเลขนำโชค มาจากเลขที่คุณไปงานเข้ามาก็ได้นะครับลองดูนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อมาเรื่องสุขภาพกันหน่อย นะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ นอนไม่หลับใช่ไหมพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า คิดเครียดวิตกอะไรหรือเปล่า เหมือนคุณหลับไปแล้วคุณหลับไม่สนิท คุณผวา คุณละเมอ นะครับช่วงนี้ก่อนนอน หากิจกรรมอะไรก็ได้ที่ให้ตัวคุณเองรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอน นะครับจะเป็นวิถีทางที่ดีที่สุด อาจจะเป็นการแนะนำสวดมนต์นะครับหรือหาฟัง เพลงหรือเสียงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนนะครับ ก็ได้ไม่ใช่ว่าก่อนนอนไปนั่งดูซีรีส์ฆาตกรรม อันนี้หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ เออแนะนำไว้ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าจะเดินทางไปไหนไปพักผ่อน ระมัดระวังเรื่องการขับรถขับราหน่อยนะ ทำอะไรมีสติกับตัวเองนิดนึงนะครับ เอ่อสายตาเริ่มมีปัญหาละ อาจจะมีการคันตา ตาแดง ตาอักเสบ ตากุ้งยิง เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ล้างมือให้สะอาดนะก่อนที่จะไปสัมผัสบริเวณตาของคุณ ท่านไหนที่เป็นโรคภูมิแพ้ โดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศ มันจะกลับมากำเริบครับ <laughs> แต่ไม่ได้หนักหนา คุณยังมียาทานหรือว่าปรึกษาแพทย์อยู่แล้ว ก็ เอ่อ ดูแลตัวเองนะครับ ให้ดีขึ้นนะในช่วงนี้ สวมแมสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไปในส่วนของพื้นที่อะไรที่คุณแพ้เนี่ย คุณควรที่จะแบบเออป้องกันตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอ่อ อุบัติเหตุเนี่ยผมแนะนำเมื่อกี้ไปแล้วแหละว่าระมัดระวังเรื่องการขับรถขับรานิดนึงนะครับ ท่านไหนที่ขับรถเร็วใจร้อนอะไรก็ตามเนี่ยช่วงนี้ระมัดระวังตัวเองให้เป็นพิเศษนะครับ ต่อมานะสำหรับเอ่อเรื่องความรัก ความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หนุ่มโสดสาวโสด พิจิก เป็นอย่างไรบ้างน่าอืมอยากจะมีความรักเต็มที่ <laughs> โอเค ท่านที่เอ่อเป็นคนโสดนะครับ ช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมหน่อยนะ อาจจะมีคนที่เข้ามา อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือการคุยผ่านทางโซเชียลออนไลน์ แต่การเริ่มต้นคุยอาจจะสถานะยังไม่ได้เริ่มต้นไปไกลมากนัก อย่าเพิ่งนอยกับเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเริ่ม ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปในทิศทางที่มันค่อยๆโอเคเอง หรือตัวคุณเองจะได้ตัดสินใจในการเริ่มต้นจะไปต่อหรือจะหยุดก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะว่าแลดูแล้วช่วงนี้คุณจะแบบวอลแวร์หรืออยากจะมีความรักเต็มที่นะครับ The Lover ขึ้นมาทั้งนี่และนี่เลยนะครับ แสดงว่ายืนยันพอสมควรนะ ถ้าแบบจะได้เดทกับใครเนี่ย โดยเฉพาะเดทกับเหมือนพวกคนไกลๆ ไม่ใช่แบบคนที่แบบนึกออกไหมว่ามันเป็น distance relationship คือรักทางไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ย บางทีมันก็แบบทำให้มีความรู้สึกภาวะพะวง นอย คิดถึงเขา เขาจะอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คิดเว่นเวอร์อะนะ <laughs> ใจเย็นๆนิดนึงในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ต่อมาคนที่สถานะยังรักซับซ้อนกันอยู่ คือมีคนคุยแหละ แต่ทำไมมันไม่ชัดเจนกับเราสักที เป็นยังไงบ้างเอ่ย คนที่คุณคุยนี่มันมาจากเพื่อนหรือเปล่า เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า หรือว่ารู้จักจากคนหมู่มากนะครับ ความสัมพันธ์ที่มันยังมีอยู่เนี่ย ผมมองว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปอย่างโอเคนะ แต่ว่าไอ้คนที่คุณคุยด้วย เดทด้วยเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ นะครับ คิดเยอะในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ แต่ เขาเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะโลดโผนพอสมควรนะครับ มันอาจจะแตกต่างกันนะ มันอาจจะดูย้อนแย้งกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะแบบ มาวอแวร์กับคุณ มาหวานกับคุณเอง เมื่อถึงเวลานะครับ ใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นกับเรื่องความรักของคุณนะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่มีครอบครัวแล้ว พิจิกที่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรบ้าง พิจิก ช่วงนี้ใจร้อนหน่อยนะ ขี้หน่อย ขี้วีน ขี้เหวี่ยงนะ พิจิกนะ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ กับเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ ผมมองว่าคนรักของคุณเนี่ย ก็ อืม แนวเชิงว่า อยากจะ ตามใจคุณนะนะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งๆนิดนึง ไม่ต้องไป รีบร้อนอะไรเขามาก แม้ว่าคุณจะรู้สึกหงุดหงิด นอย โมโห หรืออย่างใดก็ตามกับเขา ในส่วนของเรื่องคนรักของคุณเนี่ย ผมมองว่าเขาก็จะยังง้อคุณ ตามใจคุณ หรือว่ารู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ แต่ใจเย็นๆนิดนึง อย่างหงุดหงิดกับเขามากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะ รู้สึก เหมือน มีข่าวแว่วๆ หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำมาสะกิดอารมณ์สะกิดติ่งของคุณอยู่บ้างอะนะ แต่ว่าไม่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องอันนั้นมาก อาจจะมีคนมาเป่าหูอะไรก็ตามกับเรื่องความรักของคุณ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่มีบุตรมีลูกนะครับ ช่วงนี้ ต้องดูแลสุขภาพไอ้ตัวเล็กของคุณ ไว้เยอะๆหน่อย น้องๆอาจจะมีเกณฑ์ที่ไม่สบายเกิดขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะ เรามาดูของสถานะคนที่เพิ่งเลิกรากับคนรักไปแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ตอนที่มีความรักคุณรู้สึกว่า เหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวปะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันแบกหนักอึ้ง คุณก็เลยแบบเออเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากตรงจุดจุดนั้น เพราะว่าความรักมันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว นะครับ สิ่งที่คุณกับคนรักเก่าของคุณเนี่ย สรรสร้างกันมาหรือทำอะไรกันมา แม้ว่ามันจะมีอุปสรรค สิ่งใดๆก็ตาม มันจะค่อยๆจบ ค่อยๆจางหายไป เรื่องแย่ๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายไป เพราะว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจออกมาตรงจุดๆนั้น เอ่อ ตรงจากจุดๆนั้นเองนะครับ ให้เวลารักษาเยียวยาจิตใจคุณพักหนึ่งนะตอนนี้ผมยังไม่แนะนำให้คุณมีใครใหม่ แม้ว่าจะมีใครเข้ามาก็ตามที่อยากจะมาดามหัวใจคุณก็ตามนะครับเพราะว่าใจลึกๆคุณคุณยังนึกถึง อดีตของคุณคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่สักทีเดียวหรอกนะใจเย็นๆ กับเรื่องการเคลียร์ปัญหาอันเก่าให้จบก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ในส่วนของเรื่องความรักผมขอดูในส่วนของ Oracle มากดีกว่า ไพ่ Oracle จะแนะนำในส่วนของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่างไรบ้าง Romance feeling very soon แล้วก็ keep an open mind นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในช่วงนี้ อาจจะต้องเติมเต็มในส่วนของคู่ไหนที่มีความรักกันอยู่แล้วเติมเต็มความหวานเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วก็ท่านไหนที่อย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาหรือสิ่งใดๆที่ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลหรือได้รับสิ่ง ข่าวลืออะไรก็ตามมานะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจเปิดใจให้กว้างนะครับความรักของคุณเนี่ยอาจจะ ยังมาไม่ถึงนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาให้คุณรู้สึกเครียดกังวลอยู่บ้างนะครับใจเย็นๆแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกนะครับสิ่งนั้นนะมันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เออได้ตัดสินใจได้เลือก สมใจของคุณนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาก็จะส่งสัญญาณพลังงานอะไรบางอย่างมาให้กับตัวคุณนะประมาณนี้ พิจิกไพ่ยานโลกจะแนะนำยังไงมั่ง ปลุกเสกตายาย แล้วก็ฟ้าเปิด นะครับอย่างที่ผมบอกว่าท่านไหนที่ เอ่ออยากจะเริ่มต้นทำในสิ่งใดใหม่ๆฟ้าเปิดแล้วครับคุณได้เริ่มต้นในส่วนของสิ่งที่ดีๆขึ้นต่อจากนี้สิ่งที่คุณได้ร้องขอสิ่งที่คุณไปมูเตลูมาสิ่งที่คุณอยากจะได้ จะมีแรงผลักดัน พลังงานดีๆเข้ามาสนับสนุนกับตัวคุณให้ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับดึงพลังงานดีๆของคุณออกมานะครับแล้วเริ่มต้นใหม่ นะครับจะมีคนที่ support คุณอยู่เบื้องหลังคุณในทิศทางที่มันดีขึ้นใจเย็นๆนะครับ ต่อมาผมแนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญด้วยนะครับเกร็ดการทำบุญของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดน ไปทำบุญในจังหวัดที่คุณได้ไปเยือนได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านไหน มีโอกาสที่สามารถจะบริจาคเลือดได้ ควรที่จะบริจาคเลือดเป็นการแก้เคล็ดด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำบุญทำทานด้วยนะครับการให้เลือดก็ถือว่าเป็นบุญที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับต่อชีวิตคนได้หลายคนเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญลงศพ หรือว่าผ้าห่อศพก็ได้นะครับลองไปดูที่มูลนิธิที่เขาแบบเออต้องการในส่วนของผู้บริจาคศพเอ่อลงศพให้กับพวกศพไร้ญาตินะครับหรือคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์เนี่ยลองดูนะครับต่อยอดต่อบุญได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ฝาก product นะครับของผมไว้ด้วยนะเป็นมูเปเปอร์ครับวอลเปเปอร์สำหรับชาวสายมูเลยนะครับก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือโชคลาภก็ตามนะครับสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่ ไลน์ แอด apichayalerdp จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบท่านอยู่นะครับประมาณนี้นะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ